ดูการเก็บเกี่ยวมาแล้วนะคะ มาดูการเก็บเกี่ยวมาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย เอารถมาลงเกี่ยวข้าวแล้ว โอ้นี่ป้าข้าว แดดมันส่องแดดมันส่องสิพาไปทางพูนสิพาไปทางพูนทางนี้แดดส่อง ทางนี้แดดส่องตาสิพาไปทางพี่ เอาให้นี่น้ำเต็มอยู่นี่ ให้นี่น้ำเต็มอยู่คือบ่ปล่อยออกนี่ ได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ฝนออกพายุออกแล้ว ได้เวลาเกี่ยวข้าวพุ่นรถเกี่ยวมาเกี่ยวแล้ว ในไหนาก็มีน้ำอยู่เด้นี่ พูนรถเกี่ยวอ่ะ น้ำยังเต็มให้หน้าอยู่ ก็จะเกี่ยวพร้อมกันเหมือนละวานนี่พุ่น สองเจ้าสามเจ้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย พุ่น เวิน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 มาเหรอ เนี่ยค่ะ ในนาก็มีน้ำอยู่เด้พี่น้อง มันเป็นในนาก็ยังมีน้ำอยู่เด้นั่น แต่เขาเพิ่นยืนเนาะเขาบ่ได้ล่ม เพิ่นก็เกี่ยวได้ เมืองเพียงน้ำเต็มอยู่ เมืองน้ำเต็มอยู่ เกี่ยวก็เกี่ยวทั้งน้ำเลยเอา <laughs> น้ำเต็มน้ำก็เต็มอยู่นั่นแม่น้ำก็เต็มให้หน้าอยู่ น้ำคือเตรียมคือบ่ปล่อยออก คือบ่ปล่อยออกน้ำ โอ้ <laughs> เอาก้นปิดทางปิดน้ำไว้ เอาก้นทางรถเลียนรถขึ้นทันทีว่ามันก้นจะปิดน้ำไว้ อู้รถเกี่ยวอยู่ทางพุ่น ก้นทางรถให้รถขึ้นมา ปีนี้พากันเกี่ยวเข่าลุยน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางใดก็มีแต่น้ำเนาะ ฝนกำลังตกกำลังหยุดได้มือเดียวนี่ เกี่ยวแล้วรถอ่ะเกี่ยวแล้ว <laughs> เข่าเนาะเกี่ยวแล้ว <laughs> พี่ชายข่อยก็กำลังกวนทาง ให้รถเกี่ยวแทน รถใหญ่ต้องเบิ้นใหญ่เด้ ข้าวเหนียวหมดนั่นแบบเดียวนี่ พุ่นรถเกี่ยว มาไปพาไปเบิ่งรถเกี่ยวพี่ พุ่น เบิ้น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 กี่พุ่นกี่พุ่นกี่พุ่นไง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  เกี่ยวข้าวเดียวสั่นตัวรถใหญ่แหม่ เบิ้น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 เอาข้าวเดียวเท่านั้นแล้ว เริ่มฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าพายุสิมามื้อใดเด้อบัด <laughs> แต่ก็พายุสิมาตอนใดอีกเด้อพายุนี่